ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะนะครับ เกิดใหม่เป็นสุดยอดวายร้ายไร้เทียมทาน ก็มาเริ่มกันเลย คนหนึ่งก็อัจฉริยะ ส่วนอีกคนก็เช่นกัน ใครจะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ล่ะเนี่ย นี่ท่านสามารถอ่านการเปลี่ยนกระบวนท่าสุดท้ายของข้าจากความตายไปสู่ชีวิต และจากความไม่มีอยู่ไปสู่การดำรงอยู่ได้งั้นหรือ ดาวเหนือคือราชาแห่งความตาย ส่วนดาวใต้คือราชาแห่งชีวิต ข้าเองก็รู้เรื่องนั้นเช่นกัน กระบวนท่าสุดท้ายของเยียนเจ้าเก้อคือตัวตัดสินชัยชนะ แต่เราเองไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ศิษย์น้องโลอย่าคิดมากเลย เจ้าเก้อท่านแข็งแกร่งจริงๆ แต่ยังไงก็ตามวันหนึ่งข้าจะก้าวผ่านท่านให้ได้ ข้าเองก็จะรอดู วิทยายุทธอย่างวิชาดาบเจ็ดดารานั้นไม่ใช่สิ่งที่จะฝึกให้สำเร็จกันได้ในชั่วข้ามคืน ลองกลับไปคิดดูก็แล้วกัน พี่เจ้าเก้อพูดถูกแล้วล่ะครับ แต่ตอนนี้ข้ายังไม่มีเวลามากพอที่จะฝึก เนื่องจากข้ากำลังจะเดินทางไปที่สำนักกรุงศรีศาสตร์ทางตอนเหนือแล้ว เจ้าจะไปเยี่ยมครอบครัวในฐานะหลาน ข้าเองก็ยังไม่เคยไปเยี่ยมท่านเจ้าสำนักกรุงศรีศาสตร์เลย ครั้งนี้ข้าเลยจะถือโอกาสนั้น โชคดีในการเดินทางละ หลังจากนี้ข้าจะไปยังภูเขาหยุนเจ้า บางทีเราอาจจะได้เจอกันอีกทีก็ได้ เยี่ยมไปเลย ข้าจะได้ขอคำแนะนำเรื่องวิชาเจ็ดดาราจากท่านด้วย วันนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างล่ะ ต้องขอขอบคุณผู้อาวุโสฟูที่รับข้าเป็นศิษย์และให้คำแนะนำข้าสามารถพัฒนาได้เร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย นายน้อยเยียนครับ ข้าเป็นผู้ติดตามขององค์ชายซี ตอนนี้องค์ชายซีอยู่บนภูเขา และกำลังต่อสู้กับคนของภูเขากังเมงครับ องค์ชายซีและท่านยิงจิงอยู่บนภูเขาทั้งคู่ คนของภูเขากวางเมงเริ่มต้นเผาศาลไหว้ของสำนักรุ่งศรีศาสตร์ องค์ชายซีเลยทนไม่ไหวและเข้าต่อสู้กับคนพวกนั้นครับ ทำไมคนกังเมงถึงได้เผาศาลไหว้ของสำนักรุ่งศรีศาสตร์ละ คนของกังเมงเข้าไปรุกรานพื้นที่ของสำนักไทหยวน ซึ่งเป็นสำนักเล็กๆที่อยู่ใต้การปกครองของยุนเจ้า ตรงนั้นมีคฤหาสน์อยู่หลังหนึ่ง เจ้าของคฤหาสน์หลังนั้นไม่ยอม ทำให้ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กัน บังเอิญว่าองค์ชายสี่กับแม่นางจิงรู้จักกับเจ้าของคฤหาสน์หลังนั้น ตอนนี้สำนักตะวันศักดิ์สิทธิ์มั่นใจมากว่าจะชนะการประลองไทยิน ดังนั้นเราอาจจะใช้โอกาสนี้ทดสอบท่าทีพวกภูเขากังเมงต่อสำนักภูเขากวางเซินของพวกเราได้ ไปกันเถอะนำทางข้าไป จิงยุนหยีภรรยาของเจ้าเหมิง ฆาตกรต้องชดใช้ด้วยชีวิต ห้าวเสียงสำนักภูเขากังเหมง คนของสำนักกวางเซินเจ้ากล้าได้ยังไงถึงมาทำตัวยิงยโสในเขตของสำนักเราแบบนี้ ทุกคนที่นี่ตายจากบาดแผลโดยคมดาบ ส่วนคนของพวกเจ้านั้นมือเปล่า ดังนั้นวางใจเถอะ เจ้าไม่ต้องชดใช้ด้วยชีวิตหรอก เจ้าคนแซ่เยียน ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่ดีสำหรับเจ้าที่จะเผชิญหน้ากับสำนักกังเมงของเราหรอกนะ พวกเจ้าไม่มีคนลงแข่งขันงานประลองไทยินสักคนเดียว มงกุฎไทยินจะต้องตกไปอยู่ในมือของสำนักตะวันศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน พอถึงตอนนั้นสำนักภูเขากวางเซินไม่มีทางยืนหยัดอยู่ฝ่ายเดียวได้แน่ๆ ถ้าวันนี้เจ้าโจมตีพวกเราก็ไม่มีทางที่เจ้าจะได้ร่วมมือกับพวกเราสำนักกังเมงในอนาคตหรอก อย่างนั้นหรอ สำนักภูเขากังเมงของพวกเจ้านั้นแข็งแกร่งและสำคัญมากเลยสินะ เฮ้อ เราคิดว่าเจ้าเด็กนี่น่าจะรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ ทั้งหมดนี่ก็เพียงพอจะเป็นเหตุผลให้ข้าสู้แล้ว เหยียนเจ้าเก้อ ถ้ามงกุฎไทเย็นตกไปอยู่ในมือของสำนักตะวันศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นไปได้ว่าพวกสำนักภูเขากังเมงอย่างเจ้าจะไม่ช่วยเหลือคนอื่นๆ ถ้าเจ้ากำลังจะช่วยเหลือสำนักตะวันศักดิ์สิทธิ์งั้นเจ้าก็คงจะเสียสติไปแล้ว ถอนตัว องค์ชายสี่กับภรรยาได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ พวกเราไม่เป็นไรหรอก ต้องขอบคุณท่านเจ้าเก้อที่ให้ความช่วยเหลือในครั้งนี้ ท่านพ่อ ท่านพ่อคะ ท่านแม่ เด็กคนนี้กลายเป็นเด็กกำพร้าไปแล้ว ท่านพ่อ ท่านแม่ หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะ พวกคนของสำนักกังแมง หยุนเส เจ้ากล้ามาก่อเรื่องในภูเขากังแมงของข้างั้นหรือ แทนที่จะเอาแต่พูด ทำไมเจ้าไม่แสดงตัวออกมาล่ะ จี้ฮันโฮ ปรมาจารย์ของสำนักภูเขากังแมง นั่นคือจี้ฮันโฮ อาโฮ เจ้ารู้จักเขาหรือ เมื่อหลายปีก่อนจี้ฮันโฮทำการต่อสู้กับเลี่ยหมิง ผู้สืบทอดของวังสายฟ้าสวรรค์ และกลายเป็นรากฐานของตำแหน่งของเขาในปัจจุบัน เมื่อนับรวมกับนายน้อยของพวกเรากับลูกชายคนเดียวของผู้นำแห่งวังสายฟ้าสวรรค์ และลูกชายของท่านปู่เจ้าแล้ว พวกเขาได้รับการขนานนามว่าสีเทพบุตรแห่งโลกา เหยียนเจ้าเก้อ เจ้าบังอาจฆ่าคนในภูเขายุนเจ้า นี่คือวิธีการปฏิบัติตัวในฐานะแขกของสำนักภูเขากวางเซินหรือ ข้าอยากจะถามเจ้าเรื่องนี้เหมือนกัน ศิษย์น้องจิงเป็นลูกศิษย์ของสำนักเรา เธอตั้งศาลไหว้ในพื้นที่นี้เพื่อฝึกวิชาและไม่เคยสร้างความรบกวนใดๆ แต่สำนักกังเหม่งของเจ้ากลับให้ลูกศิษย์มาเฝ้าทำลายบริเวณนี้ นี่คือวิธีการปฏิบัติต่อแขกอย่างนั้นหรือ สำนักของพวกเราก็มีกฎเกณฑ์ของพวกเราที่ต้องยึดถือตามนั้น คนจากสำนักภูเขากวางเซินของเจ้าทำการละเมิดกฎของพวกเรา ยิ่งกว่านั้นเจ้ายังฆ่าคนต่อหน้าพวกเราด้วย เจ้าไม่เห็นหัวสำนักภูเขากังเมงของพวกเราเลยใช่ไหม ตอนที่เขาต้องการให้เจ้าอยู่ที่นี่เจ้าก็ไม่ได้โผล่หัวมานี่ เหยียนเจ้าเก้อข้าไม่มีเวลาจะมาเถียงกับเจ้าหรอกนะ เจ้าสร้างชื่อเสียงไว้มากก็จริง แต่ข้าก็อยากจะรู้นักว่าเจ้าจะเก่งจริงๆตามนั้นหรือเปล่า ข้าจี้ฮันโฮไม่เคยเชื่อข่าวลือ ข้าเชื่อในสายตาและกำปั้นของตัวเองเท่านั้น รับหมัดของข้าไป จะวัดความแข็งแกร่งกับข้าหรอ เป็นที่รู้กันดีว่าวิชาของสำนักภูเขากังเมงนั้นมีจุดเด่นในด้านพลังทำลายและความแข็งแกร่ง ข้าไม่รู้ว่าวิชาฝ่ามือเต่าของศิษย์พี่เยียนจะรับมือได้หรือเปล่า เหอ ฝ่ามือเต่าประสานกับกำลังลิงอสูร ถ้าเจ้าไม่เห็นด้วยงั้นก็ลองสู้ดูสิ ถ้าเจ้าสู้เต็มที่จะมีอะไรต่างไปไหม แก ตายซะ อะไรกัน ควรพาสวรรค์ หนึ่งนั้นแข็งกร้าว ส่วนอีกหนึ่งก็อ่อนโยน เหยียนเจ้าเก้อใช้วิชาที่แตกต่างกันทั้งสองในช่วงเวลาเดียวกันเลย นี่มัน มาอีกที ศิษย์พี่จี้ ศิษย์พี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ ฝีมือของข้าอยู่ในระดับปลายปรมาจารย์นักสู้ แต่กลับแพ้ให้กับเจ้าเก้อที่มีฝีมืออยู่ในระดับกลางปรมาจารย์นักสู้ เจ้าเก้อเจ้าอยู่แค่ระดับกลาง แต่มาสู้กับจี้ฮันโหแบบนี้เจ้าไม่ได้รับบาดเจ็บตรงไหนใช่ไหม แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าล่ะเนี่ยจี้ฮันโห ท่าทางแบบนั้นนี่เจ้าได้รับบาดเจ็บจากเหยียนเจ้าเก้อของพวกเราหรือ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ คนของสำนักภูเขากวางเซินของเจ้ามาสร้างปัญหาในที่ของพวกเราแบบนี้ เจ้าคิดว่าคนของสำนักภูเขากังเหม่งไร้น้ำยาหรือไง ผู้อาวุโสสู่สำนักภูเขากังเหม่ง เหยียนเจ้าเก้อเจ้าทำอะไรตามลำพังใจแบบนี้ เพราะเจ้ามีคนคอยหนุนหลัง เวลาอยู่ในสำนักภูเขากวางเซินแต่ข้าไม่กลัวเหยียนตี้หรอกนะ <laughs> เหยียนเจ้าเก้อจากเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ดูเหมือนว่าแกจะเก็บช่อนฝีมือไว้เยอะเลยนะ ท่านผู้อาวุโสจริงๆต้องพูดว่าข้าโชคดีที่สามารถหยุดยั้งไฟไหม้ไว้ได้นะครับ ข้าสามารถหยุดความเสียหายใหญ่หลวงที่สำนักภูเขากังเมงจะต้องเผชิญไว้ได้ เจ้าหมายความว่ายังไง พวกท่านทุกคนลืมไปหรือเปล่าว่าที่แห่งนี้นอกจากจะอยู่ใกล้กับสำนักกังเมงแล้ว ยังใกล้กับตาน้ำพุร้อนยินหยาง เมื่อไฟถูกจุดขึ้นมันจะส่งผลต่อสมดุลยินหยางในตาน้ำพุร้อนยินหยาง ไม่ใช่แค่นั้นน้ำพุร้อนยินหยางยังเชื่อมต่อกับพื้นดิน ซึ่งมันจะส่งผลต่อออร่ารอบๆภูเขายุนเจ้าอีกด้วย สำหรับผู้ฝึกวิทยายุทธรุ่นเดียวกับข้ามันจะไม่ส่งผลชัดเจนนัก แต่มันก็ยากที่จะบอกได้ว่าคนรุ่นอื่นจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ความเสียหายนี้ ใหญ่เพียงพอไหมครับ สายแร่ในดินนั้นจะมีอุณหภูมิที่เย็นมาก และเต็มไปด้วยพลังยิน ดังนั้นมันจะไปสร้างความเสียหายให้สายแร่หินวิญญาณส่วนได้ยังไง หินวิญญาณส่วนนั้นยึดโยงอยู่กับวิญญาณเกิดใหม่ และมันจะไม่เกี่ยวข้องหากพลังยินและหยางนั้นแยกกัน แต่ระหว่างกระบวนการเกิดนั้นมันมีกระบวนการที่พลังยินและหยางหล่อรวมซึ่งกันและกันอยู่ ว่าแต่เจ้ารู้เรื่องนี้ได้ยังไงล่ะ ข้าหวังว่าท่านผู้อาวุโสจะไม่หัวเราะเยาะข้านะครับ ตอนที่ข้ายังเด็กข้าได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆอยู่ตลอด และข้ายังมีโอกาสได้ศึกษาตำราโบราณอีกด้วย ความเสียหายในสายแร่หินวิญญาณส่วนนั้นมีขนาดเล็กแต่สามารถรับรู้ได้ ถ้าสำนักของท่านทำการตรวจสอบอย่างละเอียด ท่านจะได้พบว่าสิ่งที่ข้าพูดนั้นเป็นความจริง งั้นข้าจะลงไปดูที่ข้างล่าง ถ้ามันเป็นอย่างที่เจ้าว่าไว้จริงๆ ทางสำนักของพวกเราก็ต้องขอขอบคุณเจ้าล่วงหน้า อย่างไรก็ตามกฎก็ต้องไปตามกฎ เจ้าทำร้ายคนของพวกเราในพื้นที่ของเราเอง แต่เจ้ากลับต้องการให้พวกเราปล่อยเรื่องนี้ไปงั้นหรือ สู้เซ็งนี่เจ้าต้องการจะสู้กันหรือไง ฟูอื่นสู ถ้าเป็นไปได้ก็รอให้สวนสื่อกลับขึ้นมาก่อนก็แล้วกัน ศิษย์พี่จี้ เจ้าเหยียนเจ้าเก้อคุยโอมากเลยนะครับ ขนาดผู้อาวุโสของสำนักเรายังไม่รู้ความลับที่ซ่อนไว้นี้เลย แล้วเขาจะรู้ได้ยังไง ใช่ ใช่แล้ว มันต้องเป็นแค่คำคุยโวแน่ๆ ถ้าไม่ใช่เพราะก่อนหน้านี้ศิษย์พี่จี้ออมมือให้ เจ้าเหยียนเจ้าเก้อจะมีโอกาสชนะได้งั้นหรอ หุบปากได้แล้ว ฮ่าฮ่าคุยโวคนพวกนี้ช่างมั่นใจในตัวเองกันเหลือเกินนะ เป็นยังไงบ้างล่ะ โชคดีจริงๆ ที่ข้าสามารถตรวจเจอรอยแตกที่สายแร่หินวิญญาณสวนได้ ต้องขอบคุณท่านเยียนที่บอกพวกเราครับ เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงเนี่ย ไม่มีทางนะ พวกเราเพิ่งถูกเขาอัดมา แต่ตอนนี้กลับต้องมาทำเหมือนเหยียนเจ้าเก้อเป็นผู้มีพระคุณอย่างนั้นหรอ คราวนี้เป็นความผิดของพวกเราเอง ท่านเหยียนเข้าใจดีนะครับ ไอเด็กเวรนี่แม่ง หืม นี่เรื่องอะไรกันนะ ไม่มีอะไรหรอกครับ เจ้าหนุ่มเจ้าชื่อว่าอะไรหรอ ฮัน ลง เอ๋อ เจ้าเป็นเด็กดีนะ ก่อนหน้านี้ข้าคิดว่าตัวเองดูผิดไป แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แล้ว สำนักของพวกท่านควรจะดูแลเพชรเม็ดงามให้ดีกว่านี้หน่อยนะ หืม เจ้าหาวมีพลังปราณไหลเวียนอยู่รอบกายของเขา นี่แสดงว่าเขาไม่จำเป็นต้องตั้งใจขับมันออกมาแล้ว แต่จุดปราณของเขาสามารถดูดซับพลังปราณได้เองตามธรรมชาติ เขาก้าวหน้าถึงขั้นปรมาจารย์นักสู้ระดับสองแล้วสินะ เขาพัฒนาได้เร็วน่าดูเลย นายน้อย เขามาทำอะไรที่นี่หรอครับ จะเป็นเพราะอะไรไปได้อีกละ่ะ มันก็เป็นเหตุผลเดียวกันนั่นละ่ะ สายแร่หินพลังวิญญาณนะสิ ก็จบไปแล้วนะครับทุกคน เป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนขอบคุณครับ